สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดในช่องทาง i-Boss นะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 10 ครับนะฮะเมษายนพุทธศักราช 2564 ครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้าไปดูในช่องทาง YouTube ของเราครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับผมในวันนี้ครับนะฮะหลังจากตั้งแต่ต้นรายการครับนะฮะเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของ BUG ครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านว่าที่เพชรของเราครับท่านศรีชนหมู่ดีครับขอหัวใจรัวให้ท่านได้เลยครับนะครับผมแล้วก็สินค้าร่วมรายการครับ Mango Market ครับที่มียอดขายอันดับต้นๆนะฮะของ BUG ในแพลตฟอร์ม Mango Market ครับกับสบู่นะครับผมสุดยอดนะครับผมทุกท่านเคยรู้ไหมครับนะฮะสบู่ครับนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับนะฮะสบู่ครับนะครับผมมียอดขายในตลาดครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือทั่วโลกครับมามีมูลค่ามหาศาลครับแต่วันนี้ครับนะฮะเป็นสบู่ที่ยอดเยี่ยมฮะสบู่ที่ทำการตลาดนะครับไปที่ไหนครับนะครับผมท่านไปร่วมนะครับผมงานกับเราตลอดเวลาครับนะฮะสุดยอดมากนะครับผมแล้วก็เครื่องสำอางจากเกาหลีครับนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งสิ่งใดครับนะฮะวันนี้มีประสบการณ์ของ ท่านสุพินครับนะครับผมท่านตัดสินใจ จากทหารเรือครับนะครับ8 ปีครับนะฮะ ท่านรับราชการท่านตัดสินใจมาลุยธุรกิจของ BUG และ BRP และก็มีผลลัพธ์มากมายครับเป็นเจ้าของ BMW ครับนะฮะซีรีส์3ครับ 320 DGT ครับสุดยอดนะฮะมูลค่ากว่า3 ล้านบาทครับนะครับผมแล้วเมื่อวานครับนะฮะถ้าธุรกิจนี้ไม่ดีจริงครับท่านไม่ชวน น้องชาย ที่คานตามกันมาครับนะฮะมาลุยธุรกิจนี้ครับ แล้วเมื่อวานนี้ครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับวันที่9ครับนะฮะกับหลายคนครับมีผลลัพธ์มากมายไม่ว่าจะเป็นน้องต้อมนะครับผมเจ้าของ Fortuner ครับมูลค่าเกือบ2 ล้านบาทนะครับผมแล้วสิ่งที่สำคัญครับนะฮะยินดีนะครับผมกับเจ้าของ BMW ครับ 520D ครับนะฮะมูลค่า กว่า3 ล้าน 7ครับนะฮะของท่านสุพัฒน์นะครับแล้วก็คุณ พัชรีครับช่างพาครับสุดยอดไหมครับนะฮะนี่คือรางวัลของคนที่ต่อสู้จริงๆครับ ของคนที่ต่อสู้จริงๆครับนะฮะที่อยากมาเล่าครับนะฮะ ทำไมถึงอยากมาเล่าครับนะฮะในเรื่อง ที่ท่านมีผลลัพธ์ครับ ของท่านสุพัฒน์ครับนะฮะ ท่านทำงานประจำครับนะฮะท่านมีเงินเดือนเงินประจำฮะ บุญละเดือนหนึ่งครับนะฮะท่านมีเงินเดือนเป็นแสนบาทนะครับ เป็นแสนบาทครับนะฮะท่านทำกับปตท.ที่บอกว่ามั่นคงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ท่านมาบอกครับนะเป็นข่าวดีที่สุดครับ ข่าวดีที่สุดคืออะไรครับนะท่านตัดสินใจลาออกครับ แล้วมีผลในวันที่1พฤษภาครับนะของหัวใจรัวๆให้ท่านสุพัฒน์แก้วสะเทือนได้เลยครับ สุดยอดนะฮะกับหลายคนบอกว่าอยู่ที่บริษัทที่มั่นคงนะครับ ไอ้สิ่งที่มั่นคงคืออะไรครับนะท่านถามตัวเองตอบตัวเองครับนะคงไม่ต้องมาถาม EC นะครับ ท่านตัดสินใจครับตัดสะพานที่บอกว่ามั่นคงกับใครหลายๆคนครับท่านตัดสินใจลาออกครับท่านว่าธุรกิจนี้มันคุ้มไหมล่ะครับ มันคุ้มไหมล่ะครับนะ เพราะอะไรครับเพราะที่นี่ให้ทั้งเงินครับ เวลาครับ ท่านบอกว่าเวลาสำคัญครับ ทุกคนล่ะครับนะทุกคนล่ะครับไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกครับ เขาล้วนให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาครับนะต่อให้คุณมีเงินเป็นแสนเป็น ร้อยล้านครับนะ แต่คุณแลกไม่ได้หรอกครับกับสุขภาพครับนะและยิ่งช่วงนี้ครับสุขภาพต้องมาก่อนครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมนะเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับนะกับผัดสามผมเรียกว่าผัดสามของโควิดครับนะที่เป็นเชื้อที่รุนแรงมากครับแต่ทำยังไงล่ะครับนะเราต้องอยู่กับมันให้ได้ใช่ไหมครับนะหลายคนครับกำลังท้อแท้ แต่หลายคนครับเขามองเห็นวิกฤตครั้งนี้กลับเป็นโอกาสครับคุณมาถูกที่ถูกเวลาแล้วครับคนที่ชวนทุกท่านมา เจอ EC นะครับผมเจอ BUG และ BRP ครับสักจึกใส่เลยครับนะฮะสักจึกใส่เลยครับนะครับผมธุรกิจของเราครับมั่นคง แน่นอน 1,000,000% ครับเพราะอะไรถึงบอกว่ามั่นคงครับเราผ่านมาทุกวิกฤตแล้วครับ disruption ทุกอย่างครับนะฮะคนเขาประสบความสำเร็จตลอดเวลาครับ เขาเห็นโอกาสแล้วเขาลุยเลยครับนะวันนี้ครับทุกท่านก็เห็นโอกาสแล้วครับนะ ทุกท่านประสบความสำเร็จได้ครับนะครับผมธุรกิจนี้มันสุดยอดอะไรครับมันสุดยอดคือมีคนที่ประสบความสำเร็จจริงครับเขามาบอกคุณครับนะ เช่นกันครับถ้าคุณจะเดินทางไปสักที่เหมือนกับ EC จะไปอุบลราชธานี วันนี้ครับแน่นอนแล้วครับนะเจอรถติดแน่นอนใช่ไหมครับนะครับเหมือนกับทุกท่านครับนะกำลังเดินทางนะฮะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเดินทางถึงที่หมายถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยครับนะทุกการเดินทางครับนะครับผมวันนี้ครับการเดินทางของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสักครั้งหนึ่งนะครับต่อให้ท่านนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ท่านเข้าใจเป้าหมายว่าท่านจะเดินทางไปตรงไหนครับ ท่านจะเดินทางไปตรงไหนล่ะครับนะถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จท่านต้องเจอแน่นอนครับวันนี้ครับนะ ถ้าท่านอยากให้ชีวิตท่านดีขึ้นครับ ท่านต้องเจอแน่นอนครับนะเช่นกันนะครับเหมือนกับที่ EC บอกถ้าผมจะไปอุบลผมจะเจอรถติดใช่ไหมครับนะผมต้องเจอหลากหลายผู้คนครับที่จะกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมครับ แน่นอนครับนะฮะเหมือนกันครับธุรกิจของ BUG และ BRP ครับประสบการณ์ฮะประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จโคตรสำคัญครับ เช่นกันครับนะฮะช่วงต้นรายการครับท่านศรีชนท่านบอกนะฮะธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งนะครับเรื่องบางเรื่องนะฮะ ท่านไม่จำเป็นต้องพูดเก่งครับท่านพูดเป็นครับท่านพูดเอาใจนี่แหละครับนะฮะไปบอกเล่าไปแบ่งปันครับนะฮะ เห็นไหมครับตัวอย่างของท่านศรีชนครับกว่าจะมีใครตามมา3 ปีครับ3 ปีครับกว่าท่านจะได้เดือนละเป็นล้านครับท่านใช้เวลา18 ปีครับ แต่ตอนนี้ครับทุกอย่างมัน success หมดแล้วครับ คนที่ประสบความสำเร็จจะอายุน้อยจะเข้ามาสู่ธุรกิจของเราครับใช้เวลาไม่กี่ปีครับเหมือนกับท่านเพชรจรัสครับวันนี้นะฮะท่านใช้เวลาขึ้นเพชรอยู่9 ปีครับ แล้วท่านเพชรปอนครับท่านใช้เวลา8 ปีครับ บ่งบอกอะไรล่ะครับบ่งบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องพูดเก่งครับธุรกิจนี้ครับมันง่ายๆครับ มันง่ายๆครับคุณเข้าใจคุณไปแบ่งปันครับแม้กระทั่งช่องทางออนไลน์ครับคุณก็แชร์ครับหรือแท็กหาใครบางคนที่กำลัง หาช่องทางทำเงินครับ เช่นกันครับเหมือนกับท่านสุพินท่านบอกว่าฉันแบ่งเวลาครับนะแบ่งเวลาจากปาร์ตี้จากสังสรรค์จากไปหา ใครบางคนเอาเวลาเหล่านี้ครับมาหาใครบางคนครับ ที่มีฝันครับหลายคนบอกว่า BUG และ BRP เป็นธุรกิจขายฝันครับ หลายคนมากครับนะธุรกิจ BUG มันขายฝันนี่ก็แน่นอนละครับถ้าฝันแล้วคุณทำให้มันประสบความสำเร็จครับคุณบอกว่าขายไหมครับ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับนะครับผมถ้าคุณฝันร้ายคุณไปสะเดาะเคราะห์ คุณเชื่อไหมล่ะครับความฝันของคุณครับเช่นกันครับนักธุรกิจของเราครับเขาฝันเขาอยากขับ BMW เหมือนท่านสุวัฒน์ครับเขาซื้อ เห็นไหมครับต่างไหมครับนี่คือฝันแล้วเขามีเป้าหมายครับวันนี้ครับนะถ้าคุณอยาก ลุยธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งครับ ที่ไร้ความเสี่ยงครับคุณมาถูกช่องแล้วครับนะคุณมาถูกที่แล้วครับนะคุณมาถูกที่แล้วครับถ้าคุณอยากให้ชีวิตนะครับผมหรือธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเป็นมรดก ให้ลูกให้หลานครับนะฮะ ไม่โดนวิกฤตครับคุณมาถูกที่แล้วครับนะฮะของหัวใจรัวให้ทุกท่านที่เข้ามาดูวันนี้ได้เลยครับนะครับผมทุกที่ครับนะฮะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับนะครับผมแต่ที่ไหนล่ะครับจะตอบโจทย์คุณครับใช้เวลาน้อยๆนะครับลงทุนน้อยๆครับนะลงทุนน้อยๆครับทุกธุรกิจแหละครับถ้าคุณตัดสินใจครับลุยกับเราเต็มๆครับนะฮะมันคุ้ม มันคุ้มครับมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนล่ะครับ ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะคุณมีที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมครับ ที่ปรึกษาคือคนที่เขาลุยธุรกิจเขาจะมาบอกคุณตั้งแต่วันแรกครับเขาจะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับ บอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับว่าคุณเข้ามาคุณจะเจออะไรครับ แน่นอนครับถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ดีครับนะ คุณถอดทุกสิ่งทุกอย่างครับมาเรียนรู้กับ BUG และ BRP ครับ เรียนรู้ได้ไหมครับนะเรียนรู้ธุรกิจได้ไหมครับ ทุกคนฮะ เขาล้วนเป็นคนใหม่หมดครับนะไม่ว่าจะเป็น ชาวนาเหนือสามัญนะครับ ระดับด็อกเตอร์ครับพันตำรวจโทครับผู้กำกับครับคุณหมอครับพยาบาลครับถ้าเข้ามาสู่ธุรกิจของ BUG และ BRP เขาก็เรียนรู้ครับมันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับนะฮะแน่นอนแล้วครับในวันที่คุณเริ่มต้น คุณต้องเจอใครบางคนครับ ใครบางคนครับนะฮะที่ไม่เห็นด้วยกับคุณถ้าคุณ เจอเส้นทางเหล่านี้ครับนะ คุณใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับ ถ้าคุณเจอวัฏจักรเหล่านี้ครับนะคุณใกล้สำเร็จแล้วครับนะครับ ใครบางคนครับที่เขาไม่ได้มาเห็นโอกาสเหมือนคุณครับ เขาจะบอกว่าคุณโดนหลอก คุณเจอยังครับนะ ครอบครัวคุณครับนะหรือใครบางคนที่อยู่รอบข้างที่เขาไม่ได้มาเจอโอกาสเหมือนคุณครับ เขาจะบอกต่อต้านคุณครับนะต่อต้านคุณครับนะเขาจะไม่สนับสนุนคุณครับเพราะอะไรครับเพราะเขายังไม่มาเห็นโอกาสครับเราจำเป็นต้องไปแบ่งปันโอกาสครับไปบอกเล่าเขาครับนะไปบอกเล่าเขาครับ ก็แน่นอนล่ะครับมันจะมีใครบางคนครับ เอากับคุณครับและปฏิเสธคุณครับ แล้ววันพรุ่งนี้ไอ้คนที่ปฏิเสธเขาจะเอากับคุณครับ คุณแค่ไปแบ่งปันครับแล้วก็มีความสุขในการแบ่งปันครับนะ แค่นี้เองครับธุรกิจของเราครับถ้าเขาไม่เอาครับ คุณก็แค่พัฒนาครับนะพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะครับพา upline ครับนะครับผม ถ้าคุณเจอวัฏจักรเหล่านี้ครับ มันจะเหมือน คุณย่ำอยู่กับที่ครับแต่การทำซ้ำๆคุณจะเป็นมืออาชีพครับมันจะมีมืออาชีพอยู่ ในทุกอาชีพครับ เช่นกันครับถ้าคุณเป็นครูคุณจะรู้ครับนะฮะคุณสอนหลักสูตรเดียวกันครับกับนักเรียน30 40 50คนครับ มันจะมีใครบางคนที่โดดเด่นมากครับ คุณจะหาคนเหล่านั้นครับเสาะหาคนเหล่านั้นให้เจอครับนะฮะคุณแบ่งปันครับช่วยทีมงานครับช้อนชั้นลึกครับค้นหา คนที่มีฝันใหญ่เหมือนคุณครับนะฮะพัฒนาเขาครับและส่งต่อเขาครับให้เขาเป็นผู้นำเหมือนกับคุณครับ แค่นี้เองฮะธุรกิจเรา มันง่ายแบบนี้แหละครับแล้วเราก็ยังพัฒนาต่อเนื่องพัฒนาต่อเนื่องครับ ให้ธุรกิจนี้ครับ คุณทำเพื่อใครครับคุณจะมีพลังครับถ้าคุณมีหนี้อยู่ข้างหลังครับมันจะเป็นแรงผลักดันที่ให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ ถ้าคุณมีครอบครัวหนุนหลังครับมันจะเป็นแรงผลักดันที่ให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ นึกถึงคนข้างหลังครับในวันที่ใครบางคนปฏิเสธคุณครับนึกถึงคนข้างหลังไว้ครับ สิ่งเหล่านี้ครับนะที่จะช่วยคุณครับ สิ่งเหล่านี้ครับกำลังใจเล็กๆครับนะ สิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยคุณครับ ทุกคนสุดยอดครับนะ มันยังต้องสู้ครับนะครับผมยังไงโควิดมาครั้งนี้ มันจะไม่หายไปจากโลกใบนี้ครับ แต่จะทำยังไงล่ะครับเราจะอยู่กับมันให้ได้นะเราจะอยู่กับไอ้โควิดบ้าๆบอๆนี่ให้ได้ครับ กับวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ครับ ถ้าคุณเข้าใจมันครับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ครับวันนี้นะเช่นกันครับถ้าคุณยัง ไม่ไปหน้ามาหลังครับนะ คุณต้องอยู่กับความสำเร็จให้ได้ครับ เพราะคุณรู้เป้าหมายว่ายังไง หนูต้องสำเร็จยังไงผมต้องสำเร็จยังไงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไร disruption อะไรไม่มี ยังไงผมต้องสำเร็จ ผมเชื่อว่าเป็นคุณทุกท่านครับที่เข้ามาดูวันนี้ครับนะ เพราะความสำเร็จครับมันอาจจะไม่ได้ perfect ในวันที่สร้างนะ มันไม่ได้ perfect หรอกครับ คุณอาจต้องเดินทาง ไปหาใครบางคน สัก100 กิโล คุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่ปฏิเสธในวันที่คุณกำลังสร้างครับ ก็แน่นอนละครับมันจะมี คนเอาและไม่เอาก็แค่นั้นแหละครับใช่ไหมฮะ ทุกคนครับทุกคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของ BUG และ BRP ครับไม่ว่าจะเป็นท่านเพชรจรัสนะครับผมท่านเพชรบอลท่านเพชรสุขุมท่านเพชรวัชรพล ท่านลลิพัฒน์สังกเสนครับวันนี้ท่านก็เจอปฏิเสธครับ ทุกคนล้วนเจอคำปฏิเสธครับแต่จะมีใครบางคนที่เอากับท่าน เช่นกันครับถ้าคุณเข้าใจฮะวันนี้คุณแค่ไปแบ่งปันธุรกิจที่ยอดเยี่ยมครับธุรกิจที่มั่นคงธุรกิจที่สามารถส่งต่อธุรกิจที่ลงทุนโคตรของโคตรน้อยของธุรกิจแล้วครับ ไม่ได้รับผลกระทบครับทำไมถึงบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบ คุณดูแค่ แขกปราศัยนะ แขกปราศัยวันนี้ครับนะครับ ท่านสีชนเดือนละเป็นล้านครับใน3 เดือนครับนะเดือนนี้ท่านก็ทำรายได้อีกเป็นล้านครับนะ แม้กระทั่งท่านพี่ทวีปนะครับผมตอนนี้นะ ท่านพี่ทวีปครับนะเดือนละเกือบล้านเกือบเป็น3 เดือนแล้วครับนะแม้กระทั่งท่านสุ พินครับนะครับผมท่านชวนน้องชายมาท่านมีโบนัสครับนะฮะ 3-4 แสนบาทต่อเดือนครับนะฮะแม้กระทั่งแมทชิ่งครับ หลายคนชอบนะฮะตี 2กว่าครับตี 2กว่ายังเข้าติ้งนิ่งติ้งนิ่งติ้งนิ่งครับ ถ้าเป็นบริษัทอื่นครับนะฮะตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะไม่จ่าย แต่ของ BUG เราเข้าใจผู้คนครับ ทุกคนล้วนมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ ในช่วงนี้ด้วยครับเดือนนี้เดือน หันลุโหดของทุกธุรกิจนะครับเพราะอะไรครับวันหยุดเยอะวันใช้ตังก็โคตรเยอะครับ ใช่ไหมฮะถ้าใครหลายคนครับรอรายได้ทางเดียวครับแย่ของเดือนนี้ครับอย่าลืมครับนะฮะเดือนเมษา พาสตังออกจากกระเป๋าไปเยอะแยะครับนะแน่นอนครับเดือนพฤษภาครับนะเดือนเปิดเทอมอีกครับ แย่นะฮะเดือนเปิดเทอมอีกแย่นะครับ นะ ทุกเดือนแหละครับถ้าคุณมีรายได้ไม่มากพอครับคุณเข้ามาวันนี้ครับคุณ มาถูกช่องแล้วครับนะหารายได้เสริมหลายๆช่องทางครับคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนบนโลกนี้ครับเขาล้วนแต่มีรายได้หลายช่องทางครับ3ช่องทางเป็นอย่างน้อยครับถ้าคุณมีงานประจำแน่นอนครับวันนี้คุณมาถูกช่องแล้วครับ มาถูกที่แล้วครับหารายได้เสริมครับ ถ้าใครหลายคนครับทำธุรกิจอยู่ครับถ้ามันยังไม่ work ครับหารายได้เสริมครับคุณมาถูกช่องแล้วครับนะฮะถ้าคุณ ทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่นะครับผมเหมือนกับ ทางบ้านของ EC ครับนะฮะคุณก็มาถูกช่องแล้วครับ ช่วงนี้ฮะนะฮะช่วงนี้คุณสามารถ ทำธุรกิจกับ BUG และ BRP ได้ครับนะฮะถ้าคุณไม่มีเวลาครับคุณก็แค่แบ่งปันใครบางคนที่ฝันเหมือนคุณครับคุณก็มาถูกช่องแล้วครับนะฮะ วันนี้ครับถ้าใครหลายคนครับนะฮะยังไม่ประสบความสำเร็จที่มากพอเราเป็นกำลังใจให้กันครับคุณจะมี upline ที่เขาพร้อมจะสนับสนุนคุณครับช่วยคุณครับ ถ้าคุณมีผลลัพธ์ที่มากพอครับใครหลายคนเขาก็จะสนับสนุนคุณครับใช่ไหมครับ นะฮะวันนี้ผมรู้ว่าเป้าหมายของทุกท่านครับนะครับ อยากประสบความสำเร็จแล้วครับถ้าคุณเข้าใจตรรกะนี้นะครับ ทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับนะฮะแรงบันดาลใจสำคัญครับทัศนคติโคตรสำคัญครับการลงมือทำก็สำคัญครับนะฮะขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจสมองไหลครับนะฮะ เพจนี้สุดยอดมากนะครับหลายคนนะฮะ ให้เครดิตทางเพจนี้ครับนะครับผมแน่นอนเขาเข้าใจครับนะฮะแต่ประสบการณ์ของนักธุรกิจของ BUG และ BRP นั่นคือสำคัญจริงๆครับนะฮะวันนี้ครับนะฮะท่านรับชมมาตั้งแต่ต้นครับผมเชื่อว่าหลายคนได้แนวคิดที่สุดยอดแล้วครับนะฮะจากท่านศรีชนโมดีครับ หลายคนตัดสินใจเหมือนกับท่านสุ พินครับนะฮะหลายคนครับนะครับผมไอ้บอกที่มั่นคงมั่นคงมั่นคงในงานประจำครับ ท่านได้แรงบันดาลใจนะครับผมการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่จากท่านสุพัฒน์นะครับผมมีเงินเดือนเป็นแสน ท่านยังตัดสินใจลาออกมาลุยธุรกิจนี้ครับเป็นเจ้าของ รถยุโรป 2-3 คันครับนะมีบ้านซื้อมูลค่า 5-6 ล้านบาทครับท่านยังตัดสินใจมาลุยธุรกิจกับ BUG และ BRP ครับ 100% ครับหลายคนตัดสินใจมาที่นี่นะครับหลายคนตัดสะพานงานที่เขารักมาอยู่ที่นี่ครับทำไมเขาตัดสินใจล่ะครับนะฮะ ทำไมเขาตัดสินใจล่ะครับนะครับผมคงไม่บอกว่าที่นี่ดีที่สุดนะฮะ เพราะทุกคนล่ะครับที่เขาอยู่เขาบอกว่าดีที่สุดครับแต่ผมบอกว่าที่นี่ครับนะ มันโคตรไร้ความเสี่ยง ไร้ความเสี่ยงถ้าคุณประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียวครับนะ ครั้งเดียวนะครั้งเดียวมันจะ สุดยอดครับ มันจะให้ลูก ให้หลานให้รุ่นต่อไปครับนะ ประสบความสำเร็จ มันคุ้มแล้วครับนะฮะทุกคนเข้ามาธุรกิจของ BUG และ BRP มันโคตรคุ้มแล้วครับนะฮะมันโคตรคุ้มเราจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับนะฮะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับธุรกิจนี้เราพร้อมจะ สนับสนุนทุกท่านครับแค่คุณเปิดใจครับแล้วก็มาเรียนรู้กับคนที่ชวนทุกท่านมาดูไลฟ์สดวันนี้ครับนะถามเขาเลยครับ BUG และ BRP ทำยังไงนะ อยากประสบความสำเร็จคุณทำยังไงครับนะถามเขาครับนะครับผมเขาพร้อมจะแนะนำธุรกิจที่ดีๆ ที่พร้อมแบ่งปันนะครับ ที่จะนำพาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมนะฮะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน Keep walking together to success ครับเราจะสำเร็จไปด้วยกันเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ
BUG and BRP Channel มาร่วมธุรกิจกับเราสิครับ ช่องทางการตลาดออนไลน์ ที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
Audio Jungle.
อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม